มันอย่างนี้เลยใช่ใช่
สวัสดีชาว YouTube ครับ วันนี้เราจะพาไปดูน้อง French Bulldog
What you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือนครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะ
ลองดูว่ามันเข้ากันได้ไหมพี่ก็เลยปล่อยวิ่งมานี่ปะหรือว่าประตูเปิดแล้วมันก็โดดมาเอง
มัน
แสดงว่าทุกครั้งที่มาเจอกันคืออุบัติเหตุ
แต่ว่ามันพลาดแอ็กซิ
ทีวิ่งปู๊ดออกมาเลย
อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าอย่างนั้นผมมองงี้ จริงๆแล้วพี่อ่ะเป็นคนแบ่งชิ้นเค้กบ้านพี่ให้น้องหมาเรียบร้อยแล้ว โดยที่พี่ไม่รู้ตัว แล้วน้องหมาก็เริ่มชินบอกในที่นี้คือพี่
ด้วย เนี่ยกั้นเหรอ
หาตะแกรงมากั้นอย่างเงี้ยเหรอ
กั้นล้มหรือว่าจังหวะ
เอาเจ้าอุ้มลูก
เอาขาตะกุยอย่างเงี้ยงับทีนึงขาดเลย
เก่งครับ
ร่วงเลย
ที่ชิวาว่ากับเจ้าอเจ้าเขาก็ไม่ถูกกัน
มันเริ่มไม่ถูกกันเพราะว่ามันห่างไงพี่ เพราะตอนที่พี่เขาเล่าอ่ะคือพี่เขาเดิน3มันกลายเป็นว่ามันเป็นแพ็คที่มันชัด
ชิวาว่าสองตัวแต่ไปด้วยกัน
ไม่ได้ มันไม่ชัด สมมติถามผมอ่ะพี่มีเนื้อที่บ้านแค่เนี้ยพี่เชื่อไหมพี่จูง3ตัวพร้อมกันรอบเย็นอ่ะทางตรงไปเดินกลับเดินไปเดินกลับสักวันละ5-6 รอบอะพอแล้วนะเป็นการสร้างแพ็คแล้วนะไม่จำเป็นต้องไปเดินนอกหมู่บ้านนะ พี่ดูหู
ขนกำลังร่วง
ไม่เป็นไรครับพวกนี้ข่วงล่วงทั้งวันแล้วครับพี่ผมเข้าใจสภาพโกลเด้นยังร่วงน้อยกว่าพวกนี้นะแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นคือมันเป็นแบบขนยาวๆแล้วขยุกขยุกแต่ถามว่าทำไมผมอุ้มขึ้นมาเพราะว่าผมเป็นจังหวะที่1ผมเรียกอเจ้าอุ้มถ้าพี่แอบเห็นเมื่อกี้อเจ้าอุ้มแล้วผม
ขนลงเยอะมาก
action นี่คือที่พี่กำลังต้องทำก็คือเรียกชื่อสร้างคำ action สมมติผมอุ้มขึ้นมาแล้วอเจ้าไม่โดดลงอยู่ในบนตักผม5นาทีถ้าผมสร้างความนับถือให้อเจ้ากับตัวผม5นาที ผมเรียก ส่วนของการใช้ชีวิตตัวน่ะพี่จะต้องแข็งกับเขาบังคับให้มันเห็นว่าเราแข็งแรง แต่เราจะบังคับด้วยการสอนนะสอนแสดงตัวชี้นำไม่ใช่การตีให้กลัวเพื่อให้ยอมให้มาหรือยอมให้อุ้ม
เราไม่เคย
ถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะเขาจะกลัวเป็นคนคน กลัวแค่คนเดียวแล้วอีกคนนึงอ่ะพยายามใช้วิธีเดียวกันอองตวนจะมีเกราะป้องกันกับคนที่สองอ่ะมากขึ้นเพราะรู้สึกว่าฉันจะไม่ยอมแพ้วิธีนี้อีกเนี่ยหูรู้น่ารัก
แต่ ถ้ามีเวลาถือชามข้าวไว้แล้วก็ให้นั่งรอน้ำลายมันหยดหยดหยดแล้วก็ทน
ติงติงถึงไหม
ถึง
15ได้ไหม
ได้
เฮ้ย15ก็สวยแล้ว
ค่ะคือ
ทำไมแกไม่แบ่งนิสัยดีๆให้อองตวนบ้าง
ก็ได้
<laughs> เอาเจ้าลง นี่คือจังหวะ1 2 3พี่ต้องรู้สึกว่าลงคือลง ผมได้1คำแค่นั้นเอง
อ๋อนี่ต้องสร้าง wording กับหมาบ่อย
จริงๆจริงๆถ้าน้องหมามีปัญหาพี่ต้องสร้าง wording บอกหมาบ่อยๆและสิ่งที่เราจะได้โดยธรรมชาติทุกครั้งที่เราสร้าง wording ครับเราจะเกิดได้รับความน่าสนใจจากเขาเนี่ย พอปล่อยแล้วไม่ไปแล้วนี่ดมมันดมไอ้นี่เดี๋ยวดูซิว่าตอนไหนมันจะเรียกฉันอีกนี่ห่วงของไหมพี่
ๆนะนิดหน่อย
ห่วงของไหมนิดหน่อย
อม
มีนะมีนะมีนะเจ้าลูก พี่แค่สร้างระบุ obedient การใช้ชีวิตเอาเจ้าลูก เก่งไหม อย่างเงี้ยไม่ต้องทำอะไรแรกเลยนะ พี่ได้แต้มจากอเจ้าแล้วถ้าอเจ้าไม่ปฏิเสธพี่อ่ะ อันนี้พี่ที่ผมบอกคือพอมันวิ่งอ่ะมันสนุก เนี่ย
เลยถังขยะคว่ำกระจัดกระจาย
หัวใช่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  ใช่แล้วให้ซ้ำอีกอันหนึ่ง พี่ให้ซ้ำอีกอันหนึ่ง เห็นไหมโอเคนี่ไงโอเค พี่อย่าดึงตามความสูงนี้พยายามดึงให้เท่าเส้นหลังเขาเส้นจะไม่ขนานกับพื้น พอขนานกับพื้นเนี่ยเวลาพี่บังคับดึงครับมันจะไม่เจ็บมาก แล้วเวลาพี่ดึงเวลาบังคับเขานะให้พี่ดึงขึ้น90องศา แต่เบามือครับหูนะครับมันจะมีหูกระดิกกับหูลู่ลิ้นออกมาแสดงว่าลืมกั้นหายใจลืมกลืนน้ำลายนี่คือเครียดมาก มีการขู่มีการลองของ แต่ไม่มีใครถอยผมไม่ได้ถอยไม่ได้กลัวเขาเริ่มสับสนหูกระดิกไปกระดิกมาคือการไม่เสถียรที่เราคุยกันแบบจากไอ้เจ้าอเจ้าอะเห็นไหมเห็นไหมไม่เสถียรภาษาร่างกายจะไม่หลอกกันประมาณว่าลูกน้องเบอร์หนึ่งช่วยฉันหน่อยสิ
อ่า อ่า อ่า
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ลูกน้อง
เวลาเราดึงให้ดึงขึ้นอย่างนี้นะครับ ดึงขึ้นเสร็จแล้วรีบหย่อนที่ถ้าเราใส่ถูกเพราะว่าเวลาหย่อนเนี่ยเชือกมันจะคลายตัวก็เขาเรื่อยๆแต่เวลาดึงให้ถูกนะครับดึงขึ้น90เห็นขา stack ไหมพี่ ถ้าขา stack ใน shoulder stack คือ stack ตามธรรมชาติอะแสดงน้องหมาคิดว่าตัวเองโคตรเก่งอะมาโอ้โหผมเพิ่งเห็นขาโต๊ะ ตายแล้วนั่งตะกี้ไม่เห็นนี่เพิ่งมาเห็นตอนยืนแล้วเนี่ย step ต่อมาเวลาที่เขารู้สึกว่าสับสนนะครับสิ่งที่เราทำการคือการชี้นำชี้นำง่ายที่สุดคือการเคลื่อนที่อะพี่ นี่ดึงไว้แต่อย่าให้เขาโดนตัวคือเราพาเขาก็เดินง่ายๆนี่แล้วเนี่ยพี่ก็พาเดินรอบโต๊ะก็ยังได้เลยโทษนะครับเดินรอบห้อง เนี่ยพี่เดินแค่นี้เลยในห้องเนี่ยค่อยๆจูงมาแต่ถ้าเขาดิ้นมากๆครับเราก็เบรกแล้วก็เวลาเขาหยุดเนี่ย แล้วก็เริ่มไป เนี่ยพี่ก็เดินแค่นี้เลย อย่างนี้เลยเนี่ย โทษนะครับ เนี่ยพี่ก็ค่อย
ทรมานเนี่ยแหละ มันอย่างนี้เลยใช่ใช่
นี่แหละค่ะ ได้
ให้ดึงขึ้นครับพี่ดึงขึ้นแต่เบามือความยากคือดึงขึ้นแต่อย่าดึงค้างจนกระทั่งเขาขาดอากาศหายใจ ดึงเพื่อ save ตัวเอง ดึงเอาผมให้เขาพักอ่ะแล้วเขาก็มองพ่อเขาอ่ะรู้สึกไปเองว่าฉันเก่งอีกอ่ะ
อ่า
อื มสุดท้ายก็มาจบที่โก้นั่นแหละ
เดี๋ยวพี่โก้ก็ต้องทำ นี่ผมทำให้ดูก่อนว่าน้องหมาเราเห็นอะไรพร้อมกันไงเพราะว่าผมไม่ได้ซ้อมถูกไหม
ใช่หมายความว่าสุดท้ายเวลาเขามองครูเวลาเขาเกเรเขามองครูแล้วเขากวาดตามองสุดท้ายก็มาจบที่ตรงนี้
อันนั้นเป็นประเด็นที่เดี๋ยวพี่เจ้าของอ่ะต้องเคลียร์เขาด้วยว่าเฮ้ยฉันน่ะไม่ได้เป็นอย่างที่แกเข้าใจนะ เนี่ยเวลาเขาโดดๆครับเราก็ต้องเบามือพี่ความยากของการฝึกอย่างเงี้ยคือเราก็ต้องเบามือ เพราะเราจะชี้นำเขาอ่ะ
พี่หนู
เนี่ยเริ่มกัดสายแล้ว คือถามว่าทำไมผมไม่ให้เขาดึงเพราะว่าเขาอยากชนะผมผมให้เขารู้เลยว่าเขาไม่ชนะผม
เขาไม่ได้คิดว่าเป็นของเล่นใช่ไหมคะเนี่ย
ไม่ครับเพราะหน้าตาเขาจริงจังมากเลยพี่แล้วก็พี่สังเกตว่าเขาถอยแล้ววิ่งเข้ามาใส่ผมเขาไม่ได้ถอยอย่างเดียวนะถอยแล้วหาจังหวะที่วิ่งเข้าใส่ผม แล้วก็เห็นหายใจแรงไหมอาการเครียด ไม่ได้สนุกเลยนะเครียด เผลอไม่ได้
ไวด้วยตัวนี้
พอเผลอปุ๊บแบบจะวิ่งเข้าหาละ
มากเลยนะคะ
ลูกก็พี่เดินมาเลย
นี่ครับ
เขาต่างถนน
แล้วพี่ชมแล้วให้เลย
อ่ะเก่งต้นเก่ง
อย่างนี้ผมแนะนำว่าพี่ถือขนมไว้ชิ้นหนึ่งแต่ว่ายังไม่ต้องให้ให้มัน distract ไปที่ขนมแทนไม่งั้นมันไป distract ที่เชือก
ขึ้นมานี่กัดเลยนะยิ่งถ้ามีคนอื่นอยู่นี่กัดนะ
ใช่
แรงเลยใช่ไหมพี่ ไม่มีเลยใช่ไหม
ไม่กลัวเลย แล้ววันนั้นเขาไม่ยอมให้ใส่ที่
อาการใส่พี่เขาทันทีนะปฏิเสธ โทษนะครับพี่ เงื่อนไขต่อไปนะผมจะทำงี้นะผมขออนุญาตนะพี่จับแขนพี่เฉยๆนะสมมติเขาจับแขนพี่เอาตัวไม่มี aggressive ไม่ได้ดุใส่ผม ผมอยากให้พี่ชมอย่างนี้นะเรียกชื่อแล้วพี่ชมต่อกันเลย โอเคไหมครับโทษนะครับ
คนเก่ง
พี่ให้เลยให้หนมเลย ถูก คือให้เขารู้สึกว่าเกมต่อไปเนี้ยมันเปลี่ยนไปแล้วนะเกม change แล้วกลายเป็นว่าใครก็ตามที่จับตัวพี่เขาไม่ต้องเฝ้า ไม่ต้องปกป้อง พ่อปกป้องเอง แล้วพ่อจะให้สัญญาด้วยถ้าอยู่เฉยๆเธอจะได้ความรักจากพ่อโทษนะครับขออีกทีนะพี่ ชม
คนเก่ง
เห็นเขามองไหม นี่แหละบางทีเราภาพเล็กๆแต่ถี่ๆหลายๆเรื่องมันจะได้ภาพใหญ่เองนะครับพี่ ชม
คนเก่ง
ถูก อ้าวหมดแล้วเหรอ
นะ
timing ถูกก็โอเค
คนหน้า
เมื่อไหร่ก็ตามที่น้องหมารู้สึกง้อคนเยอะจังวะตัวเขาจะรู้สึกเขาต่ำต้อยตัวเขาจะคิดแล้วเชื่อว่าเขาอยู่ท้ายฝูง พี่นึกออกไหมแต่ตอนนี้ไม่มีใครคุมองตัวได้เลย
อ่า
number one champion
อ่า
ความแชมเปี้ยนตรงนี้จะทำให้น้องหมารู้สึกฉันเก่งมาก ถ้าขัดใจฉันโดนนะ
คนเก่ง
ถูกแต่ว่าเวลาปรับนิสัยอย่าลืมว่าพี่เขาเป็นคนที่ control แต่เริ่มจนจบ เหมือนอารมณ์แบบไปทุบตู้เย็นอะต้องตึงเฮ้ยหยุดหยุดแล้วใช่ไหมมาเอาหนมอย่างเงี้ยเราอยากให้เขารู้สึกว่าไปเดินใกล้ตู้เย็นแล้วไม่ต้องทำอะไร
เขาต้องได้ราง
ขออนุญาตนะ
อ่ะคนเก่ง
ถูกพี่ให้เลยนะพี่เดี๋ยวผมจะจับแขนพี่เหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวผมค่อยเดินผ่านหลังนะ ชมนะครับ
คนเก่ง
ชม
คนเก่งคนเก่ง
สี่เลย
ปีเลยใช่ ลูก ใช่1 2แล้วพี่พอลูบ2ทีถามว่าทำไมให้2ทีเพราะเราต้องการให้อองตวนเข้าใจสัญลักษณ์ของคำว่าลูบไม่ว่าใครพูดว่าอองตวนลูบแสดงว่ามันจบแค่นี้ มันจะจับตัวง่ายขึ้นแต่ผมต้องการความ
อ๋อ
standby พี่สมมติอองตวนเริ่มมีสติเนาะเวลาเขาอยู่เนี้ยแล้วเขาเจอใครขึ้นมาสิ่งที่เขาจะต้องทำนะคือมอง แบบมีสติไม่ใช่การกดเรียก อองตวนนั่งครับเก่งมากครับ อองตวนนั่งเก่งมากครับพี่สังเกตว่าผมโยนซ้ายขวาใช่ไหมเพื่อให้เขาเดาทางไม่ออกเขาจะได้เริ่มมีสติ กินเปล่านั่งลง เก่งมากครับ นั่งเก่งมากครับ ก็ไว้เล่นได้นะคอย เก่งมากนี่อันเวลาให้เนี่ยเอานี้วาง นั่ง นั่ง คอย คอยเก่งมาก เนี่ยครับเวลาเราวางเอาวางตรงนี้พี่ต้องดูภาษาร่างกายด้วยนะที่เราสอนกันตะกี้หูเป็นยังไงตาเป็นยังไง พบแปลว่าเขาไม่กัดไม่ทำตามก็ไม่ได้แปลว่าถูกทางนะ
อ่า
ภาษาร่างกายเขาต้องบอกด้วยว่าเฮ้ย
เขาก็หลอกเรา
ถูกหลอกกินหนม
อ่า
เพราะความฉลาดของเขามันเยอะไงครับมันก็อาจจะแบบทำไปงั้นๆเพื่อเอากินหนม
อ่า
แต่เราอ่ะต้องการให้เขาทำตามแต่ว่าไม่ใช่การกินหนมแต่เป็นการทำตามเพราะปลอดภัย
ใช่เราอยากให้เขาทำแบบโดยยินยอมอ่ะใจยินยอมที่จะพูดอะไรแล้วก็ทำอ่ะแบบนั้นน่ะไม่ใช่ต้องของกินล่อทุกกรณี
ใช่ ทุกครั้งใช่ครับพี่ถามผมอีกว่าแล้วอย่างนี้มันไอ้แก้ปัญหาของอเจ้ามันจะหายไหมผมว่าหายนะ แต่คราวนี้ถ้าพี่ต้องการ reset ให้สถานการณ์อยู่กับอเจ้าได้อะพี่ต้องเอาวิธีนี้ไปฝึกอเจ้าด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกคือตอนที่เขาเข้าใจว่าผมจะกลับแล้วมาห้องเนี้ยพี่จะเห็นอเจ้าแม่งดุมาเลยนะ
ค่ะ ใช่
ถูกไหมแสดงว่าความเป็น friend ของอเจ้าก็มีอยู่
ไอ้สองทีก็เป็นค่ะคือเวลาเข้าไปเล่นกับเขาพอเราจะออกมามันก็เห่าเหมือนกันใช่ค่ะ
ก็จะโกรธ แต่ว่าก็ไม่ได้เหมือนอเจ้าที่แนบผมถูกไหมแสดงว่าจริงๆพี่เลี้ยงน้องหมาทุกตัวนี้ลายทุกตัวเลยนี่นา แต่ว่าพอเป็นชื่อว่าพี่รู้สึกตัวมันเล็กก็เลยปัญหามันน้อย
ตัวมันเล็กใช่แต่จริงๆเป็นปัญหาเหมือนกัน
ค่ะ อ่า
แล้วอยู่ๆน้องหมาจากดีอยู่ๆมาร้ายเมื่อกี้ผมอุ้มอเจ้าเล่นได้ถูกปะแล้วอยู่มาร้ายกับผมมาแสดงว่าเขามีกฎในหัวของเขาไปแล้วคือเราอยู่กับเขาเยอะแล้วที่เราไม่บังคับเขาเลยเพราะว่าเขาตรงประเด็นไงเขามีสิ่งที่เราชอบเยอะ
เออ ใช่
อืม
บอกให้เข้าประตูเข้ากระโดดเลยบอกให้รอก็รอบอกให้ออกไปเที่ยวเป็นเวลามันได้
เพราะฉะนั้น ถ้าจะบังคับด้วยการฝึกค่ะ
เลยอ่ะอันนั้นอ่ะ
คือเขาฉลาดไงพี่คือเขาหัวอ่อนด้วยไงแต่ประเด็นที่ผมบอกว่าในเมื่ออเจ้ามันดีแล้วอ่ะแล้วทำไมต้องวิธีไปฝึกเผื่อเอาไว้พี่
ค่ะ
เผื่อเอาไว้ว่าพอเจ้าเนี่ยมันหัวอ่อนขึ้นมามันดีขึ้นมาอเจ้ามันอยู่ระดับเดิม
อ่า
บ้านจะวิกฤตไปอีกเรื่องหนึ่งคืออ๋อเจ้าแม่งดุไอ้นี่
อ่า
เพราะไอ้นี่มันเคยดุเคยเจ๋งแล้วมันอยู่ๆมันยอมพี่ขึ้นมาอ๋อเจ้ารู้สึกอ้าวคนนี้ฉัน top เลย
มีสายจูงนะคะมันวิ่งทั่วห้องเลยนะ
จริงๆเวลาไม่มีสายจูงแล้วสติไม่อยู่กับเราครับแล้ววิ่งทั่วห้องอ่ะอันเนี้ย จริงๆแล้วอ่ะก็ไม่ควรปล่อยอิสระเลยนะ เพราะว่าตอนแสดงว่าน้องหมาไม่รู้ status ของตัวเอง เพราะว่าถ้าน้องหมารู้ status ของตัวเองครับเรานั่งตรงไหนเขาจะนั่งตรงนั้นลองนิดนึงนะครับตอนนี้อองตวนอยู่กับพี่เขาใช่ไหม
ค่ะ
ผมจะลองแหกปากหนึ่งทีเราจะดูกันว่าหน้าตามันเปลี่ยนไหมผมจะเอาแล้วนะเฮ้ย ชม
มันเก่ง
โดนเก่ง
นี่ไงกูเนชั่นการกระทำที่ดีให้ราคาจังหวะอาจจะแบบเฮ้ยอย่างนี้ก็ได้อะได้
อ่า
เพราะเราอยากให้เขาจำว่าแบบนี้ได้ ให้เขาชินกับการอยู่เฉยๆ สิ่งที่เราต้องการคืออยู่เฉยๆไปเลยไม่ต้องทำหน้าที่อะไรเลยไม่ต้องปกป้องใครเลยอยู่ในฝูงเงียบๆไปเลย
คืองงว่าวันนี้เออ
แต่จริงๆอันเนี้ยจริงๆแล้วผมแค่ไกด์แต่จริงๆตัวพวกพี่ต่างหากที่เป็นคนช่วยให้ผมอะทำให้เขาเบาลง เพราะอย่างที่ผมบอกไปครับว่าสุนัขเชื่อสิ่งที่เห็นกับตาดิ้นกับหูถ้าเขาไม่เห็นพวกพี่ๆอะที่เราเตรียมกันก่อนเข้ามาภาษาร่างกายที่ยังเหมือนเดิมกันไม่คุยกันก่อนอะ
อ่า
ก็เหมือนเดิมแต่เมื่อกี้เราคุยกันให้เข้าใจแล้วว่าผมเจออะไรผมเห็นอะไรผมไปคุยกับพี่เตรียมกันแล้วว่าห้ามทักเรื่องอะไรวินาทีไหนที่เราจะสื่อสารหรือไม่สื่อสารไอ้ตัวเนี้ยจะทำให้น้องหมาคิดเพราะว่าอย่าลืมว่าเขาไม่มีความรักผมเพราะเขาไม่รู้จักผมถูกไหม
อืม
แต่เขามีรักผู้พี่เป็นทุนแต่เขาแค่ไม่เคารพ กลายเป็นว่าพี่ชี้นำเขาเริ่มชี้นำเพราะเขารักพี่อยู่แล้วเขาก็ไว้ใจปรับตัวได้ไวแต่ที่ผมมาก่อนนะอย่างที่บอกคือทุนมันเป็นศูนย์เนี่ยตัวผมอาจจะเป็นตัววัดว่าหมาของน้องหมาของพี่อ่ะตอนเนี้ยนิสัยมันเป็นยังไง อย่างเงี้ย
แบบพอดีขึ้นเนาะ
ใช่คือตอนเนี้ยเราอาจจะแค่ลูบก่อนแต่พอพี่รู้สึกว่าลูบจนสนิทใจแล้วอ่ะผมแนะนำว่าให้พี่เริ่มใช้คำว่าอุ้ม เอาตัวอุ้มแล้วเราก็อุ้มอุ้มเสร็จเอาตัววางเก่งมาก ให้รางวัลก็ได้พี่แต่ประเด็นสำคัญคือพี่ต้องชมทุกครั้งที่เขาทำตัวดีเก่งมากเพื่อเป็นการ bookmark ว่าอย่างเงี้ยถูกทิศถูกทางเพราะสิ่งที่เราต้องการคือให้เขาเห็นภาพว่าทุกคนก็กฎกติกาเดียวกันทุกคนก็แข็งแรงฉันสู้ไม่ได้
อ่า ก็ format สอนเหมือนกันนี่แหละแบบ
ใช่
อ่าโอเค
ซึ่งไอ้ format ฟอร์มเหมือนกันเนี่ยพี่พูดดีครับเพราะว่าคำว่าลูบอองตัวลูบแล้วพี่ใช้คำเดียวพี่โก้
อ่า
แล้วพี่ก็ลูบเหมือนกัน
ใช้ wording เดียวกันเลยเป๊ะเป๊ะ
มันจะกลายเป็นว่าอ๋อคำนี้คืออย่างนี้
อ่า เสียงเราจะน้องตัวเสียงเราจะเสียงเล็กเสียงอ่อนอะไรเงี้ยมันดีหรือไม่ดีหรือควร
อองตวน ดีพี่ มันเป็นการกระตุ้นให้เขาจำแต่เวลาเขาทำไม่ดีอ่ะพี่ห้ามเสียงสูง
อ่า อ่าโอ้เสียงแข็งเลย
โอ้ มาเลยค่ะได้ยินถึงห้องนู้น
ไม่สมมติพี่
ไอ้ต้วนเสียงเลยแบบ
แต่ถ้าเป็นเสียง monotone แต่เสียงดังอย่างเงี้ยได้แต่ถ้าเป็นเสียงสูงแต่เสียงดังอ่ะไม่ดีผิดอ่ะแล้วพี่ก็มาบอกอองตวนแล้วเหมือนมีวลีอ่ะอย่าด้านอย่างนี้อะไรเงี้ยแค่จังหวะแค่เนี้ย
เสียง
bad attention แล้วนะ
ไอได้อยู่นะคะ
A ไป B
ค่ะ
A คือทำผิด B ไปกงเลยอย่าแบบอองตวนหยุดยังอีกไม่เอา 3-4 รอบแล้วค่อยไปไงไม่เอา
อ่า
เอาตัวตัว ลองได้นี่หว่า
ค่ะ
เก่งมากพี่ชมเลย
เก่งมาก
เยี่ยวใส่ออกได้ไหม ให้เขากินนมอยู่แล้วพี่ก็ไปจับที่สายออกเนี่ยปุ๊บเนี่ยนะแล้วก็ให้ชมเราต้องให้นมให้ไปยัง
เก่งมาก
ถ้าทำเป็น pattern อย่างเงี้ยฉันได้กินนมลองนั่งกับปกติ ดูซิว่าภายใน3นาที5นาทีเนี่ยเขาเห่าสั่งไหม ถ้าเห่าสั่งแสดงว่าใจเขายังรู้สึกยังสู้อยู่แต่ถ้าเข้าไปปุ๊บแล้วรู้ว่าpower ฉันหมดก็จะต้องอยู่เงียบ
แกจะปล่อยเสร็จแล้วแกก็หาทางเอามันเข้าเร็วๆอะค่ะแต่ว่านับแล้วมันไม่กี่นาทีอะแต่สำหรับโอมถ้าโอมอยู่บ้านนานอะโอมปล่อยวันละหนึ่ง
ๆฮะ จริงๆอ่ะเขาอุตส่าห์ breed French Bulldog มาเขาไม่ต้องการออกกำลังกายนานหรอกพี่หน้าก็สั้นตัวก็แคะผิดปกติไปหมดแต่มันน่ารักสมมาตร
อ่า
เขาอุตส่าห์ breed มาให้พี่เลี้ยงง่ายๆพี่ก็ทำให้มันยากอ่ะ พี่ไม่ได้เลี้ยงลาบราดอร์นะถ้าลาบราดอร์เนี่ยพี่ต้องปล่อยมันวิ่งอย่างเงี้ยนะ
จะไปคิดแทนมันเองแล้วมันอึดอัด
เช่นทุกพี่มันห้องกินมาห้องเนี้ยมานั่งเสร็จปุ๊บเนี่ยผมแนะนำว่าให้พี่ทำอะไรกันไปก่อนกินข้าวก่อนแล้วค่อยไปปล่อยน้องหมา
อ่า
อย่าเข้ามาเพื่อปล่อยมันเลย ไม่งั้นเขาจะจำว่าไม่ต้องรอใครเข้ามาปล่อยฉันยังอาจจะโวยวายแหกปากได้อะไรเงี้ยครับ อาจจะมานั่งแป๊บนึงสัก5นาที10นาทีนั่งเริ่มกินข้าวคำสองคำก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอเขาสุภาพหมายถึงว่าไม่เขี่ยนี่นะไม่เขี่ยกรงไม่เห่าเรียกนั่งนิ่งๆน่ารักอ่ะสุภาพอ่ะเขาก็จะพยายามคิดตลอดเวลาว่าเจอคนปุ๊บตัวฉันมีหน้าที่ในการนอน
อ๋อ
ผมพูดถึงหน้าที่เสมอไงหน้าที่เหตุการณ์เนี้ยฉันมีหน้าที่ทำอะไรนะมันจะเปิดโอกาสให้ฉันได้สิ่งดีๆเกิดขึ้น
อ่า
อ๋อนอนมองชุดนอนมองเสร็จปุ๊บพี่บอกยังไม่พร้อมหิวข้าว ก็สิทธิ์ของพี่พี่ก็กินที่เรียบร้อยตัวเขาก็มีหน้าที่ต่อเนื่องฉันให้น่ารักที่สุดฉันจะรอสัก10นาที20นาที30นาทีกลายเป็นว่าเวลาเขามีหน้าที่ตัวนี้ครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือ
อืม รอมันจะรอ
auto learning
อืม
มีสติด้วยตัวมันเองมันอยู่กับพี่ก็บอกนี่มันนอนบนเบาะด้วยนะพี่นะทำเป็นเล่นไปนะ
ใช่ เอาเบาะเพิ่งได้เมื่อคืนค่ะ
เพิ่งเอามา
อ้าว
มันอยู่มาจะ2 ปีเพิ่งเนี่ยเพิ่งได้เบาะเมื่อคืนคืนแรกค่ะ
นี่มันกัดเบาะปะ
ไม่แน่ใจเลย
น่าจะเหมือนกัน
ถ้าใช่กัดเบาะผมแนะนำให้พี่เห็น พี่นี่แสบเขา คือเดินไปหน่อยคืออย่าให้น้ำลายจนติดเป็นนิสัยพี่
อ๋อว่ากัด
ใช่คือแต่ไอ้ที่แสบของผมเนี่ยที่เราใช้วิธีคืออาการเซาซีไม่สามารถทำอย่างต่อเนื่องแล้วน่ารำคาญจังเลยฉันกัดเบาะ
เอา
เนี่ยผม
ว่าไปเลยเราต้องเอาออกไหมคะ
ไม่ต้องอ่ะ คือเซาซีอ่ะวัดกันว่าฉันกับแกใครอึดกว่ากันจนกระทั่งหาคำตอบได้ว่าถ้าแกไม่ยุ่งกับเบาะฉันไม่ยุ่งกับแกเหมือนกัน
อ๋อ
แต่พี่อาจจะรู้สึกว่ามันกวนตีนเมื่อวะไม่หยุดใช่มันแค่ลองแต่เราก็จะบอกคำตอบที่เราต้องการเท่านั้น แล้วพอเขาเข้าใจชัดเจนว่าไปนอนบนเบาะไม่กัดเบาะไม่มีใครไปยุ่งกับเธอเหมือนกันแสดงว่าเขาก็จะเริ่มคิดว่าอ๋อไอ้เบาะตัวเนี้ยฉันมีทางเลือกนี่มาคือไปนอนเฉยๆไปกัดไปแทะไปถึง
ไม่ได้
คนก็จะมายุ่งกับฉัน
อ๋อ
แต่ว่าพี่สังเกตว่าผมเดินไปอ่ะผมไม่เรียกชื่อไม่ดุแต่ผมไปตบให้มันรู้สึกน่ารำคาญใช่
อ๋อ
เขานั่งอยู่บนเบาะเงี้ย ผมก็ไม่ยุ่งสมมติไม่ยุ่งเสร็จปุ๊บพี่จำ good attention ได้ไหมการกระทำที่ดีให้ราคา
ก็ดีมากเก่งมาก
พี่เรียกชื่อแล้วชมเสียงสูงตอนนี้เลย
โอ้ตัวเก่งมาก
ถูกแล้วหยุดทีเดียวเป็นช็อตเอาตัวเก่งมากเอาตัวก็จะงงแม่พูดอะไรวะสมมติเขานั่งนอนอยู่ที่เดิมไม่อะไรใช่ไหม
ไม่เคยทำ ไม่เคย
อีก10 วิ ถ้าเขาไม่ออกมาจากเบาะพี่เรียกชื่อแล้วชมอีกทีหนึ่ง
อ๋อน้องตัวเก่งเก่ง
เรียกชื่อแล้วชมทีเดียวครับพี่
อ๋อ
คือต้องการให้มันชัดว่า good attention การกระทำที่ดีให้ราคา
เป็นคำ
ไม่ต้องทำอะไรแลกลูกแต่เหตุการณ์เนี้ยแกคิดแล้วเชื่อว่าแกนอนบนเบาะแม่สนใจ
อ่า
เรียกดูไหมเนี่ยพี่เรียกชื่อแล้วชมเลย
โอ้ตัวเก่ง
เห็นปะตัวก็จะมอง อะไรนักหนาเรียกทำไมแล้วชมทำไมวะ คือเราให้เขาคิดครับว่านอนบนเบาะคราวเนี้ยเวลาพี่มาห้องเนี้ยโอกาสที่องตัวจะไปนอนบนเบาะโชว์พี่เรียกชื่อแล้วชมอาจจะสูงขึ้นคือภาพจำมันมาจริงๆแล้วน้องหมาไม่มีอาการอยู่ๆเอออแล้วแบบดูไม่น่ารักนะ มันเกิดจากการเก็บสะสมเหมือนกัน จากที่เราทั้ง spoil รู้ตัวและไม่รู้ตัวอันเนี้ยที่พี่หลีกเลี่ยงอ่ะผมเรียกว่า spoil เขาไม่รู้ตัวพี่ไม่รู้ว่าเหตุเนี้ยทำให้องตัวมัน error แต่พี่ต้องแยกจากกันนะเชื่อฟังคำสั่งที่พี่สอนมานั่งขอมือพี่สอนดีผมพูดงี้กันนะชมก่อนพี่สอนดีสื่อสารเขาดีแต่ช่องนิสัยอ่ะ
ไม่งั้นไม่ได้สอน
มันไม่ได้เรียนมา
อ่า
ไม่ได้เรียนจากที่พี่ส่งเสริมเท่าไหร่เพราะพี่ไม่รู้ว่าจังหวะช่องนิสัยอ่ะมันจะต้องใส่1 2 3น้องหมาตอบ4มันคือหมาใจกล้าตัวหนึ่งอะพี่คือมันก็สุ่มสุ่มปุ๊บแล้วมันก็หยุดแต่ผมสิ่งที่ผมชอบคือเขาสุ่มไม่นาน นั่งครับ นั่งก่อน นั่งก่อนครับถ้าสมมติว่าน้องหมาพี่นิสัยไม่ดีจริงๆนะสิ่งผมจะพูดคือพอผมให้หมดมือใช่ป่ะแล้วเขายังไม่อิ่มไม่พอผมเดินออกมาเขาต้องเห่าไล่หลัง พี่สังเกตว่าผมไปเหยียบติดชู่มาเช็ดมือ เขามานั่งคุยกับพี่เนี่ยไม่มีเสียง
ค่ะ
ไอตัวเนี้ยครับเป็นตัวหน้างานที่บอกว่าน้องหมาของพี่มีแววที่จะปรับได้ขนาดไหนแล้วความจำเป็นในการอยู่กับผมมากน้อยไหม
ด็อกกี้โปรพาสเหมาะสำหรับสุนัขอายุ 1 ปีขึ้นไป โปรตีน 24 รสแกะบาร์บีคิวท้าให้ลองครับ